พี่ต้มนี่แสดงว่าไม่ฉลาดเลย
หมู
หมู แสดงว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกอะไรตัว
โอ้ลุย บอกนี่ไปเห็นแล้ววันนี้
ครับวันนี้แล้ว
นกกรงหัวจุก นกเข้า ลุย
นกเขานี่มันหรือมั่งการเลี้ยงนกเขานี่พี่ต้ม
นกเข้าของผีรับรองนะถ้าปอก
โอ้ดีดนิ้ว
ที่นิ้ว
คู่ทันที
แสดงว่าดิดนิ้วมันหรือมั่งครับดิดนิ้ว
ดีนิ้ว ขั้นทันทีเลย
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 อ๋อ
สมมติว่าให้อาหารเปิดปั๊บ
มันหรือมั่ง
ปล่อยได้เลย
แสดงว่า
ตั้งนกกรงหัวจุกทุกตัวปล่อยได้เลย
พี่ต้มเลี้ยงไว้เชืองปล่อยได้ไหม
ปล่อยได้หมด
แล้วกลับมานอนเอง
ไม่เลยครับไปหมดเลย ไม่เหลือตัวเดียวอ่ะ
แสดงว่าออกจากกรงเลยไม่กลับเลย
ไม่กลับ
แล้วน้อยเลยเลี้ยงนกกรงดีหรือเรา
โมนี่
โอ้ หลังต้มนี่พอได้จังหวะบันทึกเป็นเที่ยงไปแล้วจุดนี้
โอ้ลุย
ฮะ
ทางเทพมิวสิกไปเลือกได้เลยห้างราชธานีไปร้านแมงมุม
ใช่
เพื่อนมีเพลงนางต้มของลุยชาติควังแล้วลืมขาติดอ่ะ
ฮะ
ควังลืมขาติด ทั้งที่รู้เธอเป็นน้องใน พี่นี้ก็ยังเชื่อใจ อภัยให้เธอลงคราน พี่ไม่เคยว่า เนื้อเย็นและจะเป็นมานาน ท่องเป็นหรือเปล่าตาหวาน ช้านานพี่ไม่สนใจ ทั้งพี่รู้พี่ยังไม่จำ ถึงรู้พี่ก็จะทำ เจ็บช้ำไม่ขอโทษใคร เธอรู้ไหมว่า เมื่อคราพี่เจ็บไข้ จะมีมาไหนปลอบใจ รักษาให้หายระบม ต่อจากนี้ คงมีหมอเพียงคนเดียว รักษาพี่ให้หายเสียว ยามเยี่ยวจะได้สุขสม จะนั่งจะยืนทุกวันคืนพี่แสนระทม น้องในเขาไม่นิยม ต้องตรมคืนคมรา ทั้งที่รู้เธอเป็นน้องใน เจ็บแผลมันเจ็บที่ใคร อยากร้ายให้หมอเยียวยา พี่ไม่เคยท้อ จะขอลองดูอีกครา น้องในไม่ปรารถนา เพราะว่าใส่ถุงมีชัย <laughs> ไม่กลัว ถุงมีชัยมีเยอะ ใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไป <laughs> ปลอดภัยสักอย่าง ทั้งที่รู้เธอเป็นน้องใน นะ เจ็บแท้โอ้ยมันเจ็บที่ไข่ อยากร้ายหมอเยียวยา พี่ไม่เคยท้อ จะขอลองดูอีกครา น้องในไม่ปรารถนา เพราะว่าใส่ถุงมีชัย น้องในไม่ยุ่งอย่ามาเกี่ยวถุงมีชัยใช้แล้ว <laughs> สบายสบายปลอดภัยสักอย่าง แต่ฟังแล้วค่ำ
เอาฟังเลยครับ
ลุกลุกลอยลอย
คุณดุย ตอนนี้ก็เรียกน้องไผ่มาเลย
ครับเรียกน้องไผ่มาเลยนะ
ครับ
คือน้องไผ่ที่ปกติแล้วนะครับเป็นคนที่เนียมไม้นะพี่ทมเข้าใจไหมเนียมไม้มาครับ
เหนียว
เนียม
อ๋อคือว่าเหนียว
คือเป็นคนที่ขี้อายนะครับ
แล้วครับแขกผู้มีเกียรติครับตอนนี้น้องไผ่แต่งตัวเสร็จแล้วยังครับตอนนี้ปรบมือต้อนรับคุณประภัยในพลาซ่าสักครั้งนะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
เทพีนะครับ จากร้านเสริมสวย จังหวัดนครศรีธรรมราชส่งมาโดยตรงเลย มายังครับน้องไผ่ เดี๋ยว
ขึ้นมาจากนั้นเลย
โอ้โหน้องไผ่หาที่ไม่เจอ
โอ้โห
เดี๋ยวครับ โอ้โห ปรบมือกับน้องไผ่หน่อยครับ นี่ครับ น้องไผ่เป็นคนที่มีมารยาทนะครับ เดี๋ยวครับ อย่าไปเจอสิครับน้องไผ่ครับ ตอนนี้น้องไผ่สวัสดีแขกผู้มีเกียรติสักหน่อยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่อยู่ฝั่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่คิดถึงไพทุกท่าน
โอ้โห
อุ้ย วันนี้ข้างบนผัวไพมากันเยอะนะคะ
ไหนผัวน้องไพบ้าง
ข้างบนนั่นนะ
อ๋อ แสดงว่าแฟนๆ น้องไพมา
บอกเด็กที่บ้านนะมาฟังเพลงสากลนะ
อ๋อ
พอตู้ตี้นอแนเล่นนั่งไม่กล้าติดเลย
ที่ไหนครับ
ชะเง้อมาแลเลย
อะไรนะครับ อ๋อ แสดงว่าน้องไพนี่พูดใต้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ ไพอยู่กรุงเทพนานแล้ว
อ๋อ นี่ก็อยู่กรุงเทพนานพี่ถม
เสียงว่าพันนั้นนะ เสียงก็ว่าอยู่นาน นานช้านานชึมแล้วนี่
ถามเลย พี่ถมถามเลยว่ามารถอะไร
อีช้างหลวงว่ากูควันดำ
นี่ นี่ นี่
หนังปฐม อ้ายลูกหมีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะเรียกพี่หน่อย ไม่เรียกพี่เลย
แสดงว่าน้องไพนี่เป็นคนที่ชอบหนังปฐมมากเลย
ดาราคนโปรดของไพเลยแหละค่ะ
โอ้โห
สวัสดีนะ
ถามจริงๆ ค่ะ
ถามเพื่อ เฮ้ย น้องไพ
จ้า พูดกลางเลย
พี่ถมต้องพูดกรุงเทพครับ
เอานี้พี่พูดกรุงเทพกัน
คือต้องพูดกรุงเทพครับ
แต่วันนั้นบายพุทธ
นะ
บายพุทธ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย บายพุทธ
อ๋อ แสดงว่าพี่ถมก็พูดกรุงเทพได้
บายพุทธอยู่กรุงเทพหลายวันเหมือนกันแล้ว
โอ้โห
โอ้โห น้องไพแก้มแดงแปลบเลยนะ
เอ๊ะ พี่ถมทำอะไรครับ
ฉัตรทองคนใหม่คะ
เป็นไงครับ
บอกให้ก่อนนะ
เป็นไงครับ
อย่ามาทำอะไรเคลอะๆ นะ
อ๋อ นี่ นี่
อะไรนะครับ
อย่ามาทำอะไรเคลอะๆ นะ เดี๋ยวไพวิบเอานะ
เดี๋ยว แรกแต่เดียวเราเห็นแล้ว พี่ถมแพ็ควานมัน
เดี๋ยวพี่ถม คือว่าต้องสุภาพหน่อยครับกับนางงาม
โอ้ นางงามล่ะ
จ้า
เดี๋ยวแควกข้างหลังไม่ได้ ถ้าแควกข้างหน้ามันพรือไหมอะ แควกหลัง
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ แควกไม่ได้นะ
พี่ถมถามดูครับมา
กรุณาอย่าเอาสมบัติของผู้ดีมาใช้กับไพร่อย่างไพนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
กรุณาเอาสมบัติของผู้ร้ายเอามาใช้กับโจรเนี่ย
กับเทพีอย่างไพ
ใช่ ของดีๆ นั้น
ไพเอ้ย คนรักแร้มันนี่พลัดลงมานั้น
พี่ถมถามดูครับ น้องไพมารถอะไร
น้องไพจ๋า
จ้า
น้องไพมารถไหนน้อง
โอ้
อ๋อ เดี๋ยว เห็นโทรศัพท์ว่ามาเครื่องเหรอ
อาทำให้คนรู้ใจไพเลยแหละ ไพมาเครื่องเลยกะ
เครื่องบินเหรอน้อง
เครื่องสูบน้ำ ไม่ เขาไปซื้อเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำกรุงเทพนึกพอดีก็ตุกสิบล้อมาไปปล่อยมาเลย
ปล่อยก็มานี่
ปล่อยมา ลองไปแบบปล่อยมา
ชิบหายหมดเลย ปล่อยมานะ ลงที่บ้านนะ
ที่บ้าน
ได้ข่าวอยู่ปากโม
ค่ะ
ที่บ้านกินรกม่วงอะไรนะ
พี่ถมถามดู หนทางไปบ้านมันพรือมั่งพี่ถม
โอ้ อยู่ปากโบรใช่ไหมบ้านนะ
ค่ะ บ้านหนูอยู่บ้านปากโบร อำเภอท่าศาลา อยู่แค่บ้านนี้ก็จะดี
ไม่ต้องยืดครับ น้องไพไม่ต้องยืดครับ น้องไพไม่ต้องยืดก็ได้ครับ คือทำตัวสบายไม่ต้องยืดเลย อยู่อำเภอท่าศาลานี่เหรอครับ
จ้า
โอ้
อยู่ท่าหลา
จ้ะ
ท่าศาลา
ท่าศาลานะ
ท่าหลาก็หลาอย่างเดียวก็แล้ว ไปเองเดียวนะ
หนทางไปบ้านน้องไพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่อยากอีแหลงค่ะ
ฮะ
ไม่อยากอีแหลงนี่
ถนนหนทางเป็นยังไงบ้างครับ
ลำบากนี่
ว้าย
อะไรนะครับ
ลำบากมัน
อ๋อ ลำบากมาก
ถนนนี่เลอะเกลอะเกลกทั้งแย่ทั้งขัดเลยแหละค่ะ
อ๋อ ถนน
คิดแลนะ ขนาดน้ำเขตไปขายน้ำแข็งบอกกัน ไปถึงบ้านไปมีเหลือแต่ก้าน
อะไรนะครับ เดี๋ยว
น้ำแข็งลายเม็ดเลย
อ๋อ น้ำแข็งบอก
น้ำแข็งบอก
อะไรนะครับ
น้ำแข็งบอก น้ำแข็งบอกใส่ถั่วนั้น น้ำแข็งบอกใส่ถั่วนั้น
ไอ้ยา น้ำลายขึ้นหน้าเลย มากต่างเป้นี่นั่งตุ้มนี้กันนี่ อ๋อ
อาถมคะ ในฐานะที่อาถมเป็นขวัญใจของไทยอะ อยากให้อาถมยิ้มงามๆสักทีดิ
ตายบาด
อะไรนะครับ
อีตายบาด
หนังถมยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย ทำไมครับต้อง
มันนินทาพี่อะ
นินทาไงครับ
มันนินทาเลย
นินทาไงครับ
นินทาว่าหนังถมควันดำอะ
อ๋อ หนังถมควันดำจริงไหมครับ
อาถมคะ
ขา
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าอาถมนี่ขับรถไม่ได้นะ
เป็นไงครับ
อาถมนี่ อาฉัตรทองคนใหม่นะ อาถมขับรถไม่ได้นะ
ขับรถไม่ได้เป็นไง
ใช่ ขับไม่ได้ ขับตำรวจจับนะ
อะไรนะครับ
ตำรวจจับ
ตำรวจจับ
ใช่
เป็นไงครับ
ควันดำเลย
อ๋อ ควันดำระวังตำรวจจับนะครับ
ควันที่ท้อรถนะ ควันที่ท้อรถนะ
อ๋อ ไม่ใช่ควันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ควันนี้นะ ไม่ใช่ควันในปาก
โอ้โห หนังถมแหลงกลางเลยวันนี้ คือเลย
ไม่ใช่ควันในปาก ควันที่ท้อรถ
อ๋อ
ออกมาดำปี๋เลย
อ๋อ
ไม่รู้ตอนนี้หายเสียควันหรือยังไม่รู้ เห็นได้ข่าวว่าวันเย็นน่ะ
อีไผ่ไปเลย
แรกๆ ก่อนเย็นนั้นได้ข่าวว่าไปซื้อไอ้ดาดทรายนั้นมากัด
กัดควันอยู่2 วัน 2 คืนเลย
อ๋อ
มันหายดำปีไปนิดนึง
อ๋อ
ขาวลุยเลยขาวลุยเลยตอนนี้ขวายขาวลุย
ขาวลุยแล้วน้องไผ่ครับ
แต่ยังวางควันนี่ดำปึดอยู่นะ
<laughs> ตอนนั้นมันถูไม่ได้อะ
น้องไผ่ครับ
จ้า
เดี๋ยว ไม่ต้องขานอย่างนั้นก็ได้ครับ
ประทานโทษครับน้องไผ่ครับ
จ้า
ใครครับเป็นคนเปิดฝาโลงให้ครับ
ถ้าเปิด
อาทง
อาทงใช่ไหม
ครับ
อาทงใช่ไหม บอกกันเน่าอย่ามาขลุกนะ
อะไรนะครับยังไงนะครับ
อย่ามาขลุกนะ
เดี๋ยวคืออย่ามาคลุกนะห้ามล็อกแล็กนะ
โอ้ แล้ว
อย่าเคลิ้อเด็ดขาดนะ
อ๋ออย่าเคลิ้อ
มันมากับฉัตรชัยนั้น
อ๋อ น้องไผ่ครับ
จ้า
แล้วที่บ้านน้องไผ่เขามีอาชีพทำอะไรกันครับ
อ๋อที่บ้านหนูก็ทำสวนมะม่วงคันกันค่ะ
อะไรนะครับ
สวนมะม่วงคันนั้น
มะม่วงคันนี้มันเป็นยังไงครับ
ใช่แค่ไม่รู้จักมะม่วงคันต้นไม่จึงตาใดเรกะบางต้นตรงออกก็ถึงกัน
นั่งทุ่มนี่ทำใจชอบงั้นเรากับเทพี
เธอพี่หอยขม
อะไรนะครับ
เวลาชุบปาก
ปฐมคะ ได้ข่าวว่าเทมทำเทปร้องเพลงขายได้หลายม้วนนี่
ขายได้10 กว่าม้วนแล้ว
หลังผมอัดแผ่นแล้วน้องไผ่
จริงเหรอ
ศิลปินเหี่ยว
เนี่ย
อัดแผ่นแล้ว
อัดแผ่นแล้ว
น้องไผ่อยากอัดไหม
อยากอัดแผ่นไหม
ไม่อยากอัดหรอก
เป็นไงครับ
ไม่ชอบ
เอาไม่ชอบเลย น้องไผ่ครับ
ชอบแผนชอบเป็นดุนดุน
น้องไผ่ครับ
จ้า
น้องไผ่มันอย่างอาหารเนี่ยของหวานของคาวน้องไผ่ชอบแบบไหนครับ
ข้าวลุยแหละชอบหมดแหละ
อ๋อแบบอาหารบ้านนอกในกรุงนี่ทานได้หมด
บ้านนอกในเมืองลูกทุ่งลูกกรุงไปทานได้ทั้งหมดแหละค่ะ
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ครับ
ลูกทุ่งที่ไปเจ้าก็มีสายันผัดเผ็ดสนเพชรต้มยำแกงส้มสุนารีนั้น
แกงส้มสุนารีแบบลูกทุ่ง และแบบลูกกรุงล่ะครับ
ลูกกรุงก็มีชานินเขียวหวานแกงกะหรี่เจนเจนวรณีหม้อไฟใหม่ผัดเกษตรต้มเปรดิเหล็กไฟกา
อะไรนะครับต้มเปลี่ยนอะไรนะครับ
อินเหล็กไฟ
ชิบหายหมดเลยกินกันปากปลิ้นหมดเลย
อ๋อแสดงว่าชอบหินเหล็กไฟด้วย
จ้า
อย่างนั้นเลยครับน้องไผ่ครับแล้วอย่างมานครนี้น้องไผ่ไปหลังวิกดาวบ้างหรือยังครับ
ไปแล้ว
แบบผลไม้เขาขายเยอะเลยแถวนั้น
ไปแล้วไปกินแกงคั่วลิ้นมาแล้ว
อะไรนะครับแกงอะไรนะครับ
คั่วลิ้นนั้น
มันยังไงครับลิ้นนี่
ลิ้นที่ภาษากลางเขาเปละเปละ
ภาษากลางต้องให้พี่ ต้องให้พี่
อาบี้
กรุงเทพเขาเรียกอะไรครับ ลิ้นนี่ ลิ้นนี่
ลิ้นนี่ภาษากรุงเทพเขาเรียกว่าอะไรแล้วอะ ลิ้นนั่นแหละ ลิ้น
กรุงเทพเขาเรียกอะไรครับคุณพี่ครับ
คือลิ้นนั่น ลิ้นนั่น ลิ้น
มึงไปเลย มึงลงไปล้างไป
ลิ้น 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 ลิ้น
อ๋อ
นึกเอาเองสักลิ้นนะ
อ๋อ
มีพี่ถมคนเดียวที่รู้ พี่ถมคนเดียวที่รู้
อ๋อ
ใช่
น้องไพครับ
อาปฐมช่วยแปลหน่อยสิคะ คำว่าลิ้น ลิ้นนั่นแปลว่าอะไรนะ
ลิ้น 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 ลิ้น
หนังถมก็ไม่รู้เรื่อง น้องไพครับ
จ้า
แล้วอย่างผลไม้นี่น้องไพชอบไหมครับ
ผลไม้นี่ไพชอบหลายๆ อย่างค่ะ
มันอย่างไอ้ทุเรียนนี่ชอบไหมครับ
ทุเรียนนี่ชอบเลย พวกหมอนทอง พวกก้านยาวอะไรพวกนู้น แต่ทุเรียนบ้านไพไม่ชอบ
มันอย่างทุเรียนที่ลานสกานี่ชอบไหมครับ
ทุเรียนลานสกานี่ไพพอกินได้นะ แต่ไม่ค่อยชอบ ที่บ้านไพมีอยู่ต้นหนึ่งแหละ
เป็นไงครับบ้านน้องไพ
ที่ชื่อไอ้ชี้แดงนั้น มันอยู่สูงเลย อยู่หลังเรือนนั้น
มันเป็นไงครับทุเรียน
ไพไม่ชอบกินต้นนั้นเลย
แล้วมันเป็นยังไงครับ
มันขี้โดกเลย
ยังไงนะครับ
มันขี้โดกนั้น
มันเป็นยังไงครับคุณบี้ครับ มันขี้โดก
มันขี้โดก มันไม้เยื้อ
เอาไม้ไม่ใช่ มันไม้เยื้อเรา
ไม้เยื้อ
แล้วมันเป็นยังไงครับคุณบี้ครับ
คือมันขี้โดก ไม่ใช่มันไม้เยื้อ
แล้วมันเป็นยังไง
คือมันยังเยื้อคันเลย มันยังแตดหนึ่ง
แล้วมันเป็นยังไง
คือในมันเทิบ ในมันเทิบอะ
แล้วเขาเรียกยังไง
ขี้โดก ขี้โดก
ไปล้างเลยไป มึงลงไปล้างเลย อ๋อ มันขี้โดก
ขี้โดกยังไม่เท่าไหร่นะ อาฉัตรทองนะ
ทำไมครับ
อาดุยๆ มาเรียกแต่หวานไปซื้อหนังมิกดาวน์
เป็นไง
ไปจิกไอ้โรงแรมนั่น เป็นเย็น
อะไรนะครับ
ไม่ใช่เรียนเป็นเย็น เรียนอ่อนนั่น เรียนอ่อนเขามาบ่มก่อน มันไม่สุกทีนั้น
อันนั้นเขาบ้านเราก็เรียกเรียนติดแอร์
อ๋อ แสดงว่าทุเรียนยัง
อ่อน ยังอ่อน ไม่ มันสุกแล้ว แต่มันสุกเป็นปล้าๆ นะ
เขาบ่มยังไม่สุกเลย เขาบ่มอยู่ไม่กี่วันมันไม่สุกอะ บ่มพอเหี่ยวๆ อะ
นายห้างว่า นายห้างว่าอย่าตีหัวดีกว่าอาจารย์
อ้าว
นี่ไม่เขารู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เหรอ
ใช่
ทำไมครับ
น่าเกลียดตายโหงนะ นะ แกถือตั้งนานนะกับพี่ต้มนะ ตีหัวไม่ได้ แกถืออย่างแรงนะ
ไม่ได้ เด็กปีแล้วรู้ไหม พี่แสดงหน้าเวทีปะเนี่ย บอกให้รู้เถอะนะ บอกให้รู้สุด
ตีหัวไม่ได้หรอก
อย่าดังก่อน อย่าดัง
ใช่ มันพรือ
น่าเกลียดตายโหง
รู้ไหม เด็กปีแล้วนะ หนังถมแสดงเพลงแม่หม้ายเพลงใต้นะ ออกเพลงครูชุมนะ
ใช่
ครูชุมหนังถมกำลังดังนะ
ใช่
ครูชุมออกไปเตือนเด็กนักเรียน มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งตีหัวครูชุม นายห้างอนุชิตสั่งหยุดครับ
แกโกรธอะ
โกรธ เขาไม่ให้ตีบนหัว
โกรธ โกรธ อาถม อาถม อาถม
ตีไม่ได้
โกรธ ตีแบบนี้ ทีหลังอย่าพูดว่าโกรธและ โกรธมันภาษาใต้แล้ว ต้องพูดว่าวิบ
วิบ
เออ
เหมือนน้องไพวานั่นแหละ
เออ นายฮ้างวิบเลย
นายฮ้างวิบ
ลายนู้นลงเลย
ตาแดงแปลบเลย
ตีแบบนี้ไม่ได้นะ ตีแบบนี้ไม่ได้นะ
ช่วย
มึงอะนักอะไรโต้งกัน ตีหัวพี่ถม ตีเต็มๆ มันนี่เจ็บ เข้าใจไหม มันตีเต็มๆ มันเจ็บ
เจ็บ
เออ ทีหลังเราอย่าตีพี่ถมเต็มๆ เราตีสักครึ่งแบบนี้
ชิบหาย เอาเหลี่ยมลงเลย
โอ้
อาถมคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อุ้ย หัวควักเลย
น้องไพกับภาษาน้องไพ
ชิบหายเลย หัวควักโมงเลย
ตอนเช้าดีแล้ว ตอนเช้านะ ไอ้ลายหัวมันเลย
อ่ะ น้องไพครับ
จ้า
แล้วอย่างเงาะนี่ชอบไหมครับ เงาะ
เงาะนี่ถ้าเป็นเงาะนาสารในพวกนู้นไพชอบเลย
อ๋อ เป็นเงาะนาสารนี่ชอบ
จ้า
แล้วอย่างเงาะนครน่ะ
เงาะนครกินได้แต่ไม่ชอบ
เงาะพรหมคีรีอะไรนี่
เงาะพรหมคีรียิ่งไม่ชอบเลย
เป็นไงครับ
เพราะเมืองตรังบ้านแม่ชวนหลีกภัยจริงไหม
ไม่ชอบทั้งนั้นแหละ แต่ชอบเงาะนาสารอย่างเดียว
เป็นไงเงาะจังหวัดอื่น
เงาะจังหวัดอื่นนี่มันไม่ร่อนนั้น
ฮะ
มันไม่ร่อนเหรอ
มันไม่ร่อนนั้น
มันเป็นยังไงครับ
มันติดใน
มันติดใน คำว่ามันไม่ร่อนคือมันติดใน รูดเท่าใดก็ไม่ออก
เดี๋ยว ถ้ามันไม่ร่อนเขาไม่ขึ้นไฟมั้ง
นะ
เขาไม่ขึ้นไฟที มันไม่ร่อนอะไร
มันเป็นยังไงครับ
มันยังไงล่ะ มันโดนไอ้โม้ไช
อะไรไชนะครับ
ไอ้โม้ ไอ้โม้มันชนใต้ไชต้นมันเลย
อ๋อ
ไอ้โม้ไชต้นแล้วมันเลยคองงั้น
เออ โลกมันโคคีกุกกิกเม็ดแน่
อ๋อ มันเป็นคองอะไรเนี่ย
มันก็เลยไม่ร่อนนั้น
อ๋อ อันนั้นไปครับ
จ้า
แล้วอย่างไอ้ผลไม้ มันอย่างของหวานของคาวอะไรนี่ น้องไพทานได้หมด
ของหวานนี่ไพชอบ แต่ตอนเช้าๆ ก็จำพวกน้ำมอนั้น
อะไรนะครับ
น้ำมอนั้น
น้ำมอเป็นยังไงครับ
น้ำมอที่พอเขาหุงข้าวเสร็จ แถวบ้านไพอันพอหุงข้าวเสร็จแล้วก็เทมา
โอ้
เขาเทข้าวรินให้ไพกินนั้น อ๋อ ไพชอบกินกับไอ้นั่นแหละ
กินกับอะไรครับ
เขาเทใส่พลอกใช่ไหม เขาเทใส่พลอก
อาถมพูดอย่างนั้นยังไง ไพเป็นหมานะไม่ใช่คน ไพเป็นคนนะไม่ใช่หมา
ไม่ใช่หมา เออ ไพเป็นคนไม่ใช่หมา
ใช่จ้า
เออ แล้ว
ไพชอบกินกับไอ้นั่นแหละ
กินกับอะไรครับ
ดังข้าวนั้น
อ๋อ น้ำหม้อ น้ำหม้อ
ดังข้าว ภาษากลางรู้ไหมอาถม
ไอ้ดังข้าวมันเป็นยังไงครับ
ดังข้าวก็ภาษากลางก็เรียกข้าวดังงั้น
คือมันปลิ้นนอกออกในอยู่นั้น
พี่ถมจังหวะ ภาษาใต้ก็เรียกดังข้าว ถ้าภาษากลางก็เรียกข้าวดัง
ของมันนั่นแหละ
ยังมีอีกภาษาลาว
ภาษาอะไร
ภาษามาเล
ภาษาอะไร
ภาษามาเลเขาเรียกว่าดาวคัง
ดาวคัง อ่ะ น้องไพครับ
จ้า
แล้วอย่างของหวานน้องไพชอบแบบไหนครับ
ของหวานในตอนเที่ยงๆ อะ ไพชอบอย่างพวกบวดนั้น
อะไรนะครับ
จำพวกบวชนั้น
มันเป็นอ๋อที่บ้านจะมีงานอุปสมบทหรือครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่ไปแต่งนั้นหมายถึงบวชกล้วย บวชหัวมัน บวชน้ำเต้า บวชคงค่ะ
มันกินยังไงครับไอ้บวช
กินหรอยนี่ หวานแสบออก กินใกล้ๆ ลูกโดดเชื่อมลูกลานเชื่อมมันค่ะ
อ๋อ ไอ้บวชกับเชื่อมนี่เหมือนกันหรือครับ
มันแหละค่ะ
โอ้
ไอ้น้องไพน่าพามาเก็บตังค์งานเดือน 10
อะไรนะครับ
ว่านี่ถ้าเก็บตังค์งานเดือน 10 ได้หลายบาทนะ
ฮะ
พาน้องไพมาเก็บตังค์นะ ล้อมวิกนะ เก็บตังค์ได้หลายบาทนะ
อ๋อ
แสดงว่าไปเป็นตีปีที่สวยที่สุด
ไม่ต้องยืด ไม่ต้องยืดครับ ไม่ต้องยืด น้องไพไม่ต้องยืดเลยครับ น้องไพครับ จ้า แล้วอย่างไอ้พวกผลไม้นี่ชอบที่สุด มีอะไรบ้างครับ อาหาร ผลไม้ทางใต้
ทางใต้ที่ชอบก็มีพวกลูกกรอบ ลูกโท ลูกมะ ลูกกำชำ ลูกพลับพลา ลูกรกช้าง และที่ขาดไม่ได้นะคะ
อะไรครับ
ลูกหวายลิงค่ะ
ไม่กินเหมือนรกเดี๋ยวนะ
พูดอย่างนั้นได้ไงล่ะ ไพเป็นบางนะไม่ใช่รอก ว้าย ไปเป็นคนนะไม่ใช่รอก
อ๋อ ไปเป็นคนไม่ใช่รอก
จ้า
น้องไพครับ แล้วอย่างไอ้ลูกกำชำนี่มันเป็นยังไงครับ
ลูกกำชำกับที่เขาขายเป็นช่อ
อ๋อ ช่อบาทเหรอ
ที่หน้าบ้านอาตุ๋มมันนี่มีอยู่ต้นหนึ่งอะ ที่
นี่ที่กูแน่มึงเลยวันนี้
อะไรนะครับ
ว่าที่กูแน่มึงเลยวันนี้
ไม่ วันนั้นอะ แรกๆ วันนี้โรงแรมไม่ค่อยชัด
ท่านเรือ
รถมันเร็ว มันวงแวง
ภาษาเปลี่ยนเลยออกมาเล่น มัน
ก็ยังขายเป็นช่อ ช่อละบาท กินละลิ้นน้ำปีเลยแต่หวานเลย
โอ้โห อย่างนั้นเลยครับ จ้า แล้วอย่างลูกพลับพลาล่ะครับน้องไพครับ
ลูกพลับพลาก็ที่มันชอบขึ้นตามไกลไปทั่วๆ ไป
อ๋อ ตาม
ข้างถนนข้างไร
อ๋อ ตามข้างถนนอะไรนี่
จ้า
ลูกพลับพลามี
มีจ้า มันที่มันเป็นช่วงเป็นช่วงนั้น
เป็นช่อ
เป็นช่วง
เป็นช่อ
ช่วงภาษา ช่อเป็นภาษาใต้ ถ้าเป็นช่วงในภาษากลางเลย
อ๋อ
ทีแรกลูกมันจะมา มันไม่เขียวก่อนเลย
ลูกเขียวๆ ก่อน
พอเขียวแล้วทีนี้มันจะเริ่มเลื่อมเลย
อะไรนะครับ
เริ่มเลื่อมมัน
มันเป็นยังไงครับพี่ถมครับ
เลื่อมสุกมั่งไม่สุกมั่งอะ
ลูกมันออกเหลืองๆอะ
สุกมั่งไม่สุกมั่งอะ
อ๋อ
ใช่
สุกบ้างไม่สุกบ้าง
แต่ระวังให้ดีนะ ถ้าเราไปหยิบเอาลูกพรรค์นั้นนะ
เป็นไงครับ
มันถูกแดดเลย
อะไรนะครับ
มันถูกแดดนั้น
อ๋อ มันสุกแดด
ใช่ แต่ต้องเอาลูกดำๆ มากินเลย
อ๋อ ลูกดำๆ กินได้
จ้า ลูกกำชำมันกินหรอย
มันอย่าง
แต่ไพไม่ชอบกินแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นไงครับ ของไม่นิยมกินกัน
เมื่อก่อนไพชอบ เดี๋ยวนี้ไพไม่ชอบแล้ว
เป็นไงครับ
มันขวาดแล้ว
อะไรนะครับ
มันควาดนั้น
มันเป็นยังไงครับมัน
อาถมคะช่วยอธิบายหน่อยดิคะ
คือมันควาด มันไม่ย่อย กินเข้าไปแล้วมันไม่ย่อย ขี้ไม่ออก
<laughs> มันเป็นยังไงครับคุณพี่ครับ มันควาดนี่
คำมันควาดนี่คือมันกินเข้าไปแล้ว คือโชว์ไตลิ้นหมุนชิ้นหมุนชิ้น มันควาดมัน
ภาษากรุงเทพเขาเรียกไงครับ
คือมันควาด มันควาดอะ
มันควาดเหรอ
มันหมุนชิ้นหมุนชิ้น มันคุกคีคุกคี
อ๋อ เขาไม่นิยมกินกันเหรือครับ
จ้า
เขาใช้ทำอะไรครับ
ทำบอกจับโป่งเลย
อะไรนะครับ
บอกจับโป่งแล้ว แต่ถ้าแถวบ้านไทยเขาเรียกจับเพล็ด
อ๋อ ไอ้ที่เขาช่วยกันแล้วมาถึงแล้วก็เอาทำไม้ไผ่เป็นรูก็ใช่ไหม
อ๋อ เขาทำยังไงน้องไผ่ครับ
ก็ทำง่ายแต่เดียวนี่
ทำยังไงครับ
ทำง่ายแต่เดียวนี่ ก็ตัดไม้ไผ่มาปล้อหนึ่งแหละ
เนี่ย
ชิ้นหัวชิ้นท้ายแล้ว ลูกก็ปลาตั้งปากรัวไม้ต่อยแฉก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 ไปแล้วไม้กันสูง มันดังโป่งแล้ว แต่ว่าแมทมันจะบอกจะโป่ง
อ๋อ อย่างนั้นเลยครับ ลูกจับโป่ง
อาฉัตรทองคะ
เป็นไงครับ
ถ้าจะขออนุญาตเหยียบควัดให้เสียตัวนี่เสียตังค์ไหม
อะไรนะครับ
เนี่ย
เป็นไง
ควัด ควัดเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะครับ
เรียกควัดนะ
อ้าว ไม่ได้นะ
เขาใช้ทำอะไรนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้นะ อย่าไปเคล้อะของกูนะ
พันปรือ
อย่าไปเทนะ เจ้าของไม่ตอบ อ๋อ
มึงไปตลาดเลย
เหยียบเริ่มมันระเบิดใส่อ่ะ
อ๋อ เขาเรียกอะไรน้องไผ่ครับ
เรียกควัด
ควัดนี่เขาใช้ทำอะไรครับ
ควัดนี่ก็ใช้อีกุ้งอีปลาเลย
โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราคงมีโอกาสเจอกันอีกอยู่ในชุดต่อไป
ใช่
นะครับ สำหรับชุดนี้ต้มยำ
พลาซ่า
สเปเชียล
แหลงกลางเลย แหลงกลางเลย แหลงกลางเลย
พลาซ่าปลาชนนี่เลย คือเป็น
แหลงกลางเลยอาถม
ต้มยำสเปเชียลชุดที่ 2
สเปเชียลชุดที่ 2 และก็ชุดที่ 3
ชุดที่ 3 ใกล้ๆจะถึงเนี่ย ยังไม่กี่วันถึงแน่ ชุดต่อไปตลกกว่านี้ อร่อยกว่านี้
ครับ
มัน
สะใจ
สะใจที่สุด
ก่อนจากกันวันนี้ก็ขออวยพรให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆโต๊ะทุกๆท่าน มีความสุขนะครับ เฮ้ย เลิกแล้วเว้ย
เล่นแบบวัยรุ่น
ไม่ใช่ ก็ต้องเล่นเหมือนนี่
ใช่ เอาได้ดี พูดได้ดีนะ
ต้องพูดแบบ FM
ใช่ FM เล่นแบบเปียกเหมือนปลา เล่นแบบเปียก
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติครับ เราไปกันก่อนนะครับ แล้วโอกาสหน้าเราก็จะมาเจอกับท่านที่นี่ เพราะที่นี่มีที่นี่ พวกเราก็จะกลับมาที่นี่ แล้วที่นี่ก็ยังเป็นที่นี่
จะได้ จะได้
ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปมาหาสู่ก็ให้มาพบกัน
ที่นี่ เราก็เดินไปทางนี้
ให้คืนนี้ไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าค่อยเจอกัน